ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งพ่อใหญ่ขุดกระปูครับพี่น้อง หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง แบบบ้านๆเนาะเดี๋ยวผมเองบ่าวเชียงคานก็ สิพาไปเบิ่งว่าเราขุดกระปูได้บ่พี่น้องมื้อนี้ เออก็ส่งสิหมานอยู่ได้นี่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องครับ พ่อใหญ่นี่พอดีเพิ่นดูดเขาใหม่ๆเราก็มาขุดกระปูเลยเด้นี่ พ่อใหญ่นี่อายุเราว่าหกสิบกว่าปีครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคาน หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องโอดหมานแล้ว นะเบิ่งในกันเรื่อยๆได้ปูแล้วพี่น้องได้ปูแล้วไตแล้วนะเอาเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวเชียงคาน
เอ้ย สิบ
เดี๋ยวไปซองคุจักแป๊บครับพี่น้องว่าสิได้หลายปานใดโอ้ได้แล้วตัวนี้
พอได้ปนเขาเฮ้ย
ได้ทั้งหอยทั้งปูครับพี่น้องหอยพร้อมเอาเบิ่งในกันเรื่อยๆว่าสิได้หลายปานใดจังหน่อยกำลังขุดหูใหม่พี่น้องขุดหูใหม่นี่
เออหอยก็ได้
กำลังขุดหูใหม่เนาะ เฮาก็มาลุ้นในกันครับพี่น้องว่าสิได้หลายปานใดเนาะ หูนี่ครับตัวใหญ่บ่เอ้ามาลุ้นครับพี่น้อง ตัวใหญ่บ่ มาลุ้นเบิ่งเอ้า บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเออกำลังงามครับ โอ้พ่อใหญ่
ปูตัวน้อย
พ่อใหญ่หากินแบบโบราณโบราณเลยขุดกระปูพ่อใหญ่ได้กระปูแล้วจะไปจังไดกินนี่
เออเออ ออมนะเนาะ
ออมโอ
เออออม้ โอ้คุณเนาะ
โยนก็บ่ถือคุพี่น้อง ฮะพ่อใหญ่บ่ทันได้ถอนบ่ <coughs> ส่งอยู่ เอาเบิ่งในคุครับพี่น้อง มีหอยมีปูโอ้หอยมีตัวน้อยใหญ่พี่น้อง อ่านขยันแห้งพ่อใหญ่นี่ บ่ขยันก็บ่ได้กิน
เออ
โอ้พ่อใหญ่อายุจักปีแล้วมาขุดกระปูนี่คือแข็งแรงแท้
หกสิบก็แล้วล่ะ
หกสิบกว่ากว่าเท่าไหร่ล่ะ กลัวบ่ฮู้อีกพี่น้อง
เออบ่
กลัวระบบบ่ฮู้เลยแล้วว่าอายุเจ้าของนี่จำบ่ได้
อืมบ่อยากเว่าหลายนะมันสิเฒ่า
เราว่าเบิ่งจะแข็งแรงแห้งพี่น้องขุดกระปูเบิ่งจุกจกสุดแขนปืดเสยเต้ยเมย ต้านพ่อใหญ่นี่ได้อีกแล้ว เอานั่นโอ้โอ้กระปูขากัดซะเนาะ
เอ้า
<laughs> โอ้ เอาพี่น้องเอา หา หากินแบบอีสานบ้านๆครับพี่น้องครับ แบบอีสานบ้านเฮาเนาะพ่อใหญ่เราก็คือขยันแท้อายุหกสิบกว่าแล้ววะ ยังหาขุดกระปูเสยเลยบ่ได้สนใจผู้ใดเลยพุ่นได้อีกแล้ว ปานพุ่น หูจริงปิง หูจริงปิงแล้ววะเอามาเบิ่งพ่อใหญ่ขุดกระปูด้วยกันครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้หลายเติบ ปกติพ่อใหญ่เอาไปขายนำบ่
บ่บ่บ่ได้ออมได้ละเฮ้ย
พอได้ออมเนาะเราบ่ขายแล้ววะเอา นี่ขุดกระปูแล้ว ถือว่าหมานครับพี่น้อง หกสิบกว่าปียังมาขุดกระปูเสยพี่น้อง เอา นี่ก็เอิ้นหากินแบบวิถีชาวบ้านของคนอีสานเนาะตาเนาะ
เออ
เออวิถีชีวิต
หากินแบบนี้ละบ้านเฮา
เออ คนบ้านเฮาเนาะ
เออหากิน
อืมนี่นะครับพี่น้องเฮา
กิน ปูกินกระป๋อมกินหยังก็ไป ละว่าไปตามฤดูกาลมัน
อืม อืม ตามฤดูกาลเนาะ
อืม
ฤดูกาลนี้ตอนนี้ต้องขุดกระปูไปออม หรือไปแกล้งกับพี่น้องแบบบ้านๆเฮาเนาะ
เออ มันมันดีเลยกระปูนี่
เออมันดีเนาะหน้านี้มันดีเนาะ
เออ
อืม
มันคือหน้าฝนหน้าแล้งมันมัน
หน้านี้มันมันครับเราวะจะไปออม แซ่บๆเบิ่งจักจักรอบแล้ววะ ปกติเราก็สิได้ซุมื้อของเราละคนขยันพ่อใหญ่นี่ สุดยอดของเพิ่น คน โอ้ยขุดรอบเดียวได้สิบตัวครับพี่น้อง เอ้า ตอนนี้ก็ จะได้หลายเติบมันโพโลแล้วบ่พ่อใหญ่ อืมน่าจะโพโลเลยนี่ได้หลายเติบเนาะปูนี่ โอ้มีตัวงามเลยพี่น้อง อืม ขุดลงไปก็หอดน้ำพอดีจกดังจอดๆแล้ววะเอา พี่น้องเฮาให้กำลังใจพ่อใหญ่อีสานบ้านเฮาในเด้อพี่น้อง หากินแบบบ้านๆหาขุดปูแล้ววะโอ้ยกัดมือพร้อมโอ้ยโตบักใหญ่เลยพี่น้องโซ่แน่พ่อใหญ่โซ่แน่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคู่แล้ว
แน่เอาลงถังแล้วโอ้ยโตบักใหญ่เลยวะกัดมือพร้อมดานขากหลายยังวะ เอาให้กำลังใจพ่อใหญ่พี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดให้พ่อใหญ่แน่ เพราะเราแบบหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านๆเฮาครับพี่น้อง เออขยันแห้งมึงแต่ละ <laughs> เอาโซ่แน่พ่อใหญ่โซ่แน่ได้ตัวหน่อยเอาตัวหน่อยโอ้ยตัวหน่อยก็
ตัวน้อยตัวนี้ตัวน้อยดอกเอาเอาเอา เออตัวน้อยนี่
เอาปูคือเก่าละพี่น้อง <laughs> สุดยอดครับพี่น้องเอาโอเคครับ